อ้าวกรีดนะครับ โอ้หน้ามืด กรีดนะครับ วันนี้ฮานอยสามตัวแตกผมขอโทษ FC ช่อง YouTube ด้วย ที่วันนี้อาจารย์ อ่าไลฟ์สดอัดคลิปลงให้ไม่ทันนะเนื่องจากอาจารย์เสียใจกับหวยรัฐบาลอยู่ หวยรัฐบาลวันนี้อาจารย์ให้ สองเก้าหนึ่ง มันออก สองหกหนึ่ง กับหัวนะครับ ต้องขอโทษด้วยแต่ฮานอยวันนี้ใครที่ติดตามทางเพจวันนี้ฮานอยสามตัวแตกนะครับสามตัวตรงคือ ศูนย์หนึ่งแปด นะครับ คนก็ถูกยกเฟซเลย ถ้าไม่เจอนะครับ ต้องเข้าไปดูที่เพจตำหนักปู่ใหญ่อาจารย์นอตตี้พาเที่ยวผู้ติดตาม สองแสนห้าหมื่น นะครับ ช่อง YouTube วันนี้ไม่ได้อัดคลิปเพราะว่ามัวเสียใจอยู่ เสียใจกับหวยรัฐบาลคือเสียดายนะครับ แต่สองก็เข้าวิ่งนะครับสองเข้าวิ่ง แต่ว่า สองเก้าหนึ่ง มันออก สองหกหนึ่ง เจ็บใจเนาะกับหัวเนี่ย เราไปดูฮานอยกันนะครับเนี่ยฮานอยที่ให้วันนี้นะฮานอยออกอ่าศูนย์แปดหนึ่งนะครับ เนี่ยคนก็ถูกยกเฟซยกไลน์เลยนะ เดี๋ยวไปดูกันครับเพจจริงนะครับตำหนักปู่ใหญ่อาจารย์น็อต พาเที่ยวนะครับ เขียนให้ถูกด้วยผู้ติดตาม สองแสนห้าหมื่น ถึงเป็นเพจจริงนะครับ มีคำว่าตำหนักปู่ใหญ่ด้วยนะ แล้วก็เว้นวรรคอาจารย์น็อตแล้วก็เว้นวรรคพาเที่ยวนะครับ เนี่ยตามนี้เลย นะครับ นี่เราคิดตอนหกโมงสี่สิบห้านะ เนี่ยนอยสามตัวแตกเห็นไหมเนี่ยวันนี้ที่ให้ครับนี่ไง ศูนย์แปดหนึ่งนะครับลากศูนย์หนึ่งแตกด้วยฟันศูนย์ด้วยนะครับ สู้ต่ออาจารย์บอกนะฮะหนึ่งชั่วโมงที่แล้วก็ประมาณห้าโมงเนี่ยครับคนเม้นเต็มเลยนะเดี๋ยวเราไปดูว่าคนเม้นไหม อ่าใหม่ที่สุด สุดยอดค่ะรวยๆเห็นไหมครับขอบคุณค่ะขอบคุณครับอาจารย์น็อตสามตัวแตกเอาเอานอยก็ได้ บางคนก็เล่นแต่สองสุดยอดออน็อตกลับมาแล้วฮานอยขอบคุณได้สามตัวตรงเลยค่ะนอย อ่าเดี๋ยวนี้หาของอไม่ค่อยเจอศูนย์หนึ่งแปดกี้แตกสามตัวเย่เย่เย่แตกสามตัวสามตัวแตกนี่ครับคนเม้นเต็มเลยนะครับผมขอโทษช่อง YouTube ด้วยจริงๆ
ผมก็ขอโทษนะผมมัวเสียหวยไทยก็ถือว่าเข้านะเข้าเลขวิ่งสองมาล้านเปอร์เซ็นต์เห็นไหมมาจริงๆก็ว่าหน้าสู้ใหม่นะครับก็ไม่ได้กลับหัวให้ฮานอยก็แก้มือให้นะครับใครเสียไทยก็ไปได้ฮานอยคือใครที่ไม่ได้วันนี้อย่าไปเสียดายพรุ่งนี้เดี๋ยว กลับมาให้บางคนไม่มีเฟซมีแต่ YouTube ก็เลย ก็เลยไม่ได้ดูเนาะก็ให้ลูกให้หลานหัดสมัครเฟซหัดเล่นเฟซนะครับจะได้ จะได้ดูเนาะทุกทีแล้วก็ให้ถูกเพจจริงให้ลูกให้หลานทำให้เพจจริงอ่ะคนติดตาม สองแสนห้าหมื่น ออนอตตี้ไม่ขายหวยนะครับไม่ปักเว็บพนันนะครับเนาะโอเคเนาะเฮงๆรวยๆครับฝากกดไลค์กดแชร์ขอกำลังใจนะครับทุกๆคนขอกำลังใจหน่อยเร็ว